สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหมอควีนพยากรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Pick a deck วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ที่นี่มีคำตอบให้คุณค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ ให้ไพ่ตอบคำถามในใจของคุณ ไพ่อาจจะตรงและไม่ตรงบ้าง ขอให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง มาดูไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ และคำตอบอาจจะอยู่ในนี้ที่คุณตามหานะคะ ไพ่ใบนี้ความหมายก็คือ การนึกถึงครอบครัว การอยากสร้างครอบครัว หรือว่าการอยากมีหลักฐานที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น บางท่านอาจจะโหยหา อยากจะมีบ้าน บางท่านอาจจะอยากจะมีที่อยู่อาศัย อยากจะซื้อที่ดิน อยากจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง หรือว่าบางท่านที่โสดก็อยากจะมีคู่ครอง อยากมีลูกมีเต้านะคะ การคิดถึงความอบอุ่น ไพ่ที่สองคือการต้องการเงินก้อนหรือการรอคอยโชคลาภ เห็นไหมคะ King of Cup Cup เนี่ยนะคะ ว่างเปล่าก็คือได้เงินมาแต่อยากจะมีความเพิ่มพูนเพิ่มเติมขึ้น หรือเอ่อชีวิตเป็นปึกแผ่น ความอดทนความแข็งแกร่งการเป็นผู้นำของคุณ King of Swords ค่ะ คุณกำลังปลูกผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ หรือว่าคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัว หรือท่านที่อายุ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปแล้วในวัยเกษียณ ก็มุ่งหาที่จะ เอ่อ หาที่สงบ หาที่ปลีกวิเวก หาที่ที่ทำให้คุณสบายใจ ส่วนท่านที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไป ไม่เกิน ห้าสิบ เนี่ยนะคะ ก็กำลังคิดวางแผนหาเงินหาทอง หรือว่ามีความตั้งใจบางสิ่งบางอย่างอยากจะทำให้มันสำเร็จ ที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเจออุปสรรค เจอความท้าทายในชีวิต ล้มเหลว สำเร็จ ล้มเหลว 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 และสำเร็จ ก็คือเสียสามได้สองนะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่และมีความกังวล กลัวว่าจะผ่านตรงนี้ไม่ได้ กลัวว่าคนนั้นคนนี้จะทำให้คุณตัด หรือว่ามีความพะวงอยู่ลึกๆ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณกำลังคิดถึงคนนั้นคนนี้อยู่ แล้วก็นำมารวมเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความกังวลใจและค่อนข้างคิดมาก หากคุณเอ่ยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางคุณท่านก็จะช่วยนะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรือว่ากำลังมองหางานใหม่ธุรกิจใหม่หรือที่อยู่อาศัยใหม่เพื่อไปปักหลักปักฐาน งานที่ทำอยู่ก็เหนื่อยเหลือเกิน งานเยอะเงินน้อย หรือว่างานเยอะมากแต่ว่ามันเหนื่อย คือความรับผิดชอบของคุณเหมือนตัวคนเดียวค่ะ ที่จะต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน หรือว่ารับผิดชอบหน้าที่ทุกอย่างดูแลครอบครัว คุณเป็นคนรักครอบครัวและห่วงครอบครัวมาก Eight of Cups คือโชคลาภ การเงินหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณฝันไว้เนี่ยมันจะเริ่มงอกเงยขึ้น ในอีก หกเดือน หนึ่งปี สองปี สามปีข้างหน้า ขอให้ใจเย็นและรอคอย ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยมาก ท้อมากไม่ไหว เจ็บเนื้อเจ็บตัว ก็คือแบบชีวิตเนี่ยเจอมรสุมมากมายเนี่ย คุณผ่านวิบากกรรมตรงนี้ได้เนี่ยนะคะ คุณจะ อดทน คุณจะเข้มแข็งขึ้น คุณจะฝ่าวิกฤตนี้ได้ค่ะ ถ้าถามว่าจะผ่านได้ไหม ผ่านได้นะคะ แต่ปัญหาต่างๆมันรุมเร้าเข้ามาในชีวิตคุณ คุณกำลังต่อสู้อยู่ คุณกำลังมองหาทางออก ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะ ที่คุณทำตั้งแต่แรกเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ย่อท้อ ถ้าคุณไม่ล้มเลิกเสียก่อน ความสำเร็จจะตามมา แต่ตัวคุณเองต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกนะคะ การถูกหักหลังหรือการ เอ่อ เอาเปรียบจากคนใกล้ตัวของคุณ The Death ขึ้นมา อาจจะเสียเงินเสียทอง หรืออาจจะถูกหลอกบางอย่าง หรือว่าระวังจะหมดหมดเงินหมดทอง หมดเนื้อหมดตัวนะคะ ดังนั้นนะคะไพ่ The Temperance นะคะ ไพ่อยากบอกคุณว่า ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไร ให้คุณทำด้วยการใช้สติปัญญา ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ อย่าเพิ่งรีบร้อน ถ้าใครมาบอกมาชักชวนคุณก็ให้คุณศึกษาให้ดีๆ อดออม ขยันประหยัด อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียนประสบการณ์ที่สอนคุณ นะคะ สิ่งที่คุณเจอหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ย มันคือบททดสอบชีวิตของคุณเอง คุณเป็นคนที่ มีความขี้เกรงใจ แต่ตัวคุณเองเนี่ยพลาด หลายๆครั้ง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ให้โอกาส ดังนั้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ไพ่อยากบอกคุณคือการเริ่มใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็ ทำฝันของคุณให้เป็นจริง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองแล้วทำลงมือทำ ในทางที่คุณคิดว่า คุณรู้สึกรักและคุณรู้สึกชอบ และมันจะออกมาได้ดี ครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่สิงหาขึ้นไป ดวงชะตาของคุณจะเริ่มดีขึ้น ให้อดทน ในช่วงดวงชะตาของคุณโดยรวมแล้ว ปีนี้มีทั้งเรื่องราวที่ดีและไม่ดี ก็ขอให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สิ่งไหนที่ดีก็นำไปปรับใช้ไปแก้ได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้คุณร่ำรวยมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ตัวคุณเองกำลังค้นหาค้นคว้าไขว่คว้าความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ การเรียนรู้ หรือ ตัวคุณเองตอนนี้กำลังคิด อยากได้เงินก้อน มีความฝัน อยากจะลงทุน อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้คุณกำลังพิจารณา Nine of Pentacles เห็นไหมคะ คือ การศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ หรือการกำลังฝึกฝนเรียนรู้บางอย่างเพื่อจะต่อยอดชีวิตของคุณ Wheel of Fortune ค่ะ ดวงที่ตกจะดีขึ้น ตอนนี้นะคะ คุณมีสองจิตสองใจ มีทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์เสีย มีทั้งหงุดหงิดใจ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง หรือทุกข์มากๆ ร้องไห้ อาจจะมีข่าวดีน้อยกว่าข่าวไม่ดี หรือว่าช่วงนี้ชีวิตอาจจะตึงๆนะคะ เพราะมันอยู่ในกึ่งกลางของดวงที่ ถ้าตกสุดก็จะขยับขึ้น แต่ถ้าชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ คุณเจริญด้วย สติปัญญา สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ ถือศีลภาวนาเนี่ย ชีวิตของคุณ จะไม่ตกมากหรือจะไม่แย่มากนะคะ คุณจะคอยพยุงชีวิตของคุณไปได้เรื่อยๆ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากชี้แนะอะไรคุณ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงิน หรือถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ คุณจะหางานใหม่ได้ หรือจะมีเพศตรงข้ามมาคอยช่วยเหลือคุณ หรือจะมีคนนำเงินมาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เจ้านาย กัลยาณมิตร คนสนิท คนใกล้ชิด หรือใครก็ตามแต่ ที่คุณรู้จักเขา มาเนิ่นนาน หรือคนที่เป็นลูกหนี้คุณก็เป็นได้ที่จะนำเงินมาคืนคุณ คุณอาจกำลังคิดว่า ชีวิตของคุณตอนนี้มันเจออุปสรรคเจอปัญหา คุณอยากหาทางออกที่มันใช่ คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณกำลังอยากที่จะเดินออกจากปัญหาเรื่องราวเก่าๆ ความวุ่นวายของคน หลายๆคนที่เข้ามาคอยทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายไม่สบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนด อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนเลือก ถ้าคุณเลือกที่จะมีทรัพย์มาก ถ้าคุณเลือกที่จะอยากจะได้เงิน คุณต้องมองหาอะไรทำเพื่อต่อยอดชีวิตของคุณ หรือคุณต้องเพียรพยายาม อดออมใช้เงินอย่างระมัดระวังและประหยัด ในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้ ในยุคของวิกฤตโควิดแบบนี้ อยากให้คุณ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณอดออม ประหยัด ตัดสิ่งที่ฟุ่มเฟือยออกไป และ เอ่อทำรายรับรายจ่ายให้มั่นคงนะคะ คือการใช้เงิน อย่างรู้คุณค่านั่นเอง จากเมื่อก่อนคิดว่าเราหาเงินง่ายเราก็ใช้สบายๆโดยไม่คิด แต่ปัจจุบันนี้ กลายเป็นว่าคุณจะต้องแบบใช้เงินแบบค่อนข้างประหยัดมากถึงแบบประหยัดสุดๆ หรืออาการของคนที่หมุนเงินไม่ทันได้มือซ้ายจ่ายมือขวา ปัญหาที่มันคอยทิ่มแทงคุณเหมือนดาบนะคะ เหมือนดาบที่คอยทิ่มแทงคุณหรือว่าคุณจะต้องมีภาระหนี้สินเพิ่มเติม แล้วก็คุณรู้สึกเครียดมาก แล้วก็กลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด ซึ่งเขาไม่ได้ช่วยคุณ แถมยังซ้ำเติมคุณอีกนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้กับชีวิตจัง นี่คือปัญหาที่มันติดตัวคุณตอนนี้ หากคุณถามไพ่ไพ่ได้บอกชี้แนะแนวทางคุณ คำตอบของคุณมีอยู่ว่าให้คุณ นิ่งๆ ใจเย็นๆ และใช้สติพิจารณา ค่อยคิด ค่อยทำ ค่อยแก้ ทุกสิ่งทุกอย่างคนอื่นมาช่วยเราแก้ไขไม่ได้ ต้องเป็นตัวเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชี้แนะแนวทางคุณ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง หรือให้คุณพยายามใช้จิตของคุณ ทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา ฝึกจิตของคุณให้นิ่ง ระงับความโกรธให้เร็ว แล้วก็จิตเราอย่าได้วอกแวก ให้เราถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราจะได้รับคำตอบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับฝูงคนมากมาย อยู่กับผู้คนมากมาย แล้วผู้คนเหล่านี้ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขามีแต่เรื่องราว มีแต่ปัญหา คุณจะเจอปัญหาเฉกเช่นกัน คุณเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูด ปัญหาเข้ามา คุณอยู่กับคนแบบไหน คุณจะกลายเป็นคนแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว จากชีวิตคุณดีๆ ดวงคุณดีๆ หากคุณอยู่กับคนที่เขาไม่มีศีลธรรม เขา เอ่อสร้างบาป สร้างกรรม หรือว่าเขากระทำสิ่งไม่ดีผิด ก็จะดึงดวงของคุณให้ตกด้วยเช่นกัน ดังนั้นคุณควรหลีกเลี่ยงและถอยห่าง พยายามอย่าเสวนาให้มากมาย และปิดวาจาให้ได้ ชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางใกล้ๆ หรือว่ามีโอกาสที่จะไปหาทางใหม่ในชีวิตของคุณได้ หมอควีนก็ขอให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สิ่งไหนดีก็นำไปปรับใช้ได้ ไพ่ได้ชี้แนะแนวทางคุณแล้ว ขอให้ท่านเลือกไพ่กองที่สองจงประสบพบความโชคดี ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็คลี่คลายปัญหาต่างๆได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เลือกไพ่กองที่สามเหมือนเดิมค่ะ เจ้าประจำขาประจำ หรือท่านเป็นคนที่ชอบเลือกกองที่สาม มากๆ หลายๆคลิปเลยหมอควีนจะบอกแบบนี้ เพราะว่าคุณกับไพ่เชื่อมโยงกัน คุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสายมูเตลู ชอบดูดวง ออชอบเสี่ยงโชคนะคะ ชอบสิ่งลี้ลับ ชอบหนังแนวแฟนตาซี เวทมนต์ปาฏิหาริย์จักรจักรวงวงหรือเรื่องลี้ลับเรื่องผีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคุณอาจจะเป็นหมอดูเป็นผู้รู้เป็นผู้ให้คำปรึกษาเป็นคนที่ เอ่ออยู่ต่างประเทศ หรือคนที่มีเสน่ห์คนที่มีธุรกิจเป็นมาดงมาดามเป็น เอ่อเจ้าของธุรกิจเป็นนักกฎหมาย เป็นได้หลากหลายอาชีพและคุณเป็นคนที่ทางสายบุญนะคะแต่สายบุญเนี่ยจะเจอบททดสอบค่อนข้างหนักท่านที่เลือกไพ่กองที่สามมักจะถูกเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ามารเข้ามาก่อกวนคุณบ่อยๆมาในรูปแบบของคนหรือการเสียทรัพย์คนก็คือแบบคนเหมือนประมาณว่าเข้ามาหาคุณ นะคะแล้วก็เหมือน ดีแรกๆแต่พอหลังๆเริ่มสร้างปัญหาให้คุณหรือมาเอาเปรียบคุณคดโกงคุณหยิบยืมเงินคุณแล้วก็ไม่คืนคุณอะไรต่างๆรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของคู่ครอง ก็เช่นกันจะมีปัญหาอีกมากมายดังนั้นสายปฏิบัติเจอบททดสอบหนัก เป็นเกือบทุกคน แต่ขอให้คุณ จงมีความตั้งจิตตั้งใจเพราะสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ไพ่กองที่สามท่านใดที่เลือกแน่นอนค่ะคุณมาถูกทางแล้ว บุญกุศลหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือคุณจริงๆแล้วทุกคนเกิดมามีวิบากกรรมนะคะคุณเกิดมาเพื่อจะแบ่งแบ่งปันแบ่งเบาภาระช่วยเหลือทั้งดูแลครอบครัวทั้งรักทรงรักสัตว์นะคะรักธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรเดินทางท่องเที่ยวไปเนจรร่อนเร่วัยเยาว์วัยผู้วัยกลางคนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ บางท่านอาจจะเกิดมาในครอบครัวลำบากแต่ก็ไม่ได้ดิบได้ดีตอนเริ่มอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ ขึ้นไป สี่สิบ บางท่านก็เจอคู่ที่ดีจากลำบากก็เจอสามีต่างชาติดีๆ ดูแล take care นะคะแล้วก็ให้ชีวิตที่ดีบางท่านเอ่อเรียนจบน้อยแต่ก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้บางท่านเนี่ยการมาเป็นครูบาอาจารย์การมาเป็นผู้รู้ในช่วงวัยกลางคนขึ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ละท่านเนี่ยเกิดมามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน หากท่านเคยล้มเหลวหากเคยมีคนดูถูกคุณหัวเราะเยาะคุณไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณเอ่ยอะไรก็ตามแต่ญาติคุณหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาเวลาคุณล้มเขาซ้ำเติมคนอะไรก็ตามแต่เป็นเรื่องปกตินะคะบททดสอบ คุณพยายามตั้งสติตั้งใจ แล้วก็ฝึกปฏิบัติในแนวทางของคุณคุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ค่ะยกเว้นคุณสร้างผลงานและศักยภาพบางอย่างให้เขาได้เห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ แต่ก็แน่นอนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมามันไม่ใช่ของเราโดยตรงแต่อะไรที่เป็นของเราที่ควรเป็นของเราถึงเราไม่อยากได้ก็จะเข้ามาเอง นะคะ ก็ไพ่ดีหมดเลยนะคะไพ่กองที่สาม คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีญาณมีสัมผัสตาที่สามของคุณยิ่งคุณฝึกฝนทำสมาธิเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ทำทานบ่อยๆนะ คุณจะเจอเรื่องราวแปลกประหลาดมากมาย ช่วงนี้ระวังสุขภาพด้วย อย่านำเรื่องคนนั้นคนนี้มาคิด อย่า อย่าช่วยเขาแบ่งเบาภาระจนตัวคุณเองต้องเดือดร้อน <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็นะคะ ถ้าคุณเจอเรื่องราวปัญหาที่มันแบบแก้ไม่ได้หรือว่ามันปัญหามันติดขัดมากในด้านเรื่องของเอ่อโรคภัยไข้เจ็บสิ่งลี้ลับหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คือคุณกำลังไปรับเอากรรมของผู้อื่น ถ้าเป็นหมอดู โอเคค่ะ หากคุณเป็นหมอดูนะคะ หรือคุณเป็นคนที่ ทำเกี่ยวกับศาสตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องล้างดวงเราเองบ่อยๆ เพราะเราไปเ, เปิดดวงของผู้อื่นก็เปรียบเสมือนการเปิดกรรม ต้องชะล้างดวงตัวเองไม่งั้นจะเจ็บป่วยหรือว่าเ, เกิดปัญหาต่างๆได้นะคะ หรือดวงติดขัดเรื่องการเงินหนักอะไรก็ตามแต่นะคะ ต้องระมัดระวัง คุณจะมีเกณฑ์เดินทางค่ะ ปีนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเดินทาง ไปหลายๆที่ มีเกณฑ์ที่จะ ขยายธุรกิจหรือว่าคุณวาดฝันหรืออาจจะเรียนต่อเพิ่มเติมหรือว่ากำลังคิดจะปลูกสร้างบางอย่าง มีสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ร้ายๆและสิ่งที่ดีๆเช่นกันอาจจะติดขัด เกี่ยวกับการเงินด้านสุขภาพปีนี้จะโดดเด่นเลยติดขัดการเงินและติดขัดสุขภาพแต่ก็มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะถ้าคุณปฏิบัติได้เนี่ยนะคะคุณหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิของคุณแล้วก็อโหสิกรรม แล้วก็ไม่เอ่อเขาเรียกว่าไม่ร่วมเสวนากับผู้คนที่ ดวงเขาแย่เกินไปอย่างเช่นเขาผิดศีลนะคะ ศีลข้อสามนะคะ เขากำลังมีคนมาปรึกษาคุณนะคะในเรื่องของศีลข้อสามถ้าคุณให้คำแนะนำสนับสนุนมันก็เป็นบาปดังนั้นนะคะเราควรแนะนำในทางที่ดีคือให้เขาเอ่อเลิกหรือหยุดทำในสิ่งที่มันผิดศีลจะทำให้เขาไม่ไม่มีบาปติดตัวแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่มีวิบากกรรมหรือตัวคนเองคนให้คำปรึกษาจะมีวิบากกรรมติดตัวด้วยศีลข้อสามหนักนะคะแล้วก็มุสาแล้วก็สุรานะคะ ส่วนอื่นๆรองลงมาแต่ปีนี้ศีลข้อสามมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอควีนนะคะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบการกระทำความคิด และก็ความเชื่อศรัทธาในตัวคุณเองที่คุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไพ่แค่เป็นองค์ประกอบเป็นแค่แนวทางไกด์ไลน์ให้คุณส่วนคุณจะเลือกเชื่อเลือกทำ เลือกเปลี่ยนหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะและบุญสัมพันธ์กับหมอควีน หมอควีนเป็นผู้ชี้แนะ อ่านไพ่อ่านดวงของคุณตามหน้าไพ่ หมอควีนไม่ไม่รู้ได้เลยว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีวิบากกรรมแค่ไหนหรือทำอะไรมาบ้างนอกจากตัวคุณเองรู้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณทุกที่ คนอื่นไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณทุกที่ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ย คุณทำอะไรแบบไหนคุณจะได้รับแบบนั้นค่ะ ระวังจะได้รับข่าวในด้านลบๆหรือว่ามีคนนำเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีหรือพลังงานที่ไม่ดีบางอย่าง มาส่งต่อให้คุณ คุณกำลังมองหาทางที่จะปลีกวิเวกสันโดษหรือว่าอยู่คนเดียวแบบเงียบๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเหนื่อยนะคะมีปัญหาเยอะแยะมากมายกับคนใกล้ตัว ถูกหลอกหรือถูกโกงหรือเจ็บช้ำมาตอนนี้กำลังคิดที่จะสร้างใหม่ทำใหม่หรือต่อยอด ทำดำเนินในชีวิตแนวทางของคุณเองหรือกำลังคิดจะชักชวนคนสร้างสารปฏิบัติธรรมหรือว่ามีความตั้งใจอธิษฐานจิตอะไรก็ตามแต่ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม มันจะมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีดังนั้นนะคะหมอควีนได้ให้คำแนะนำตามไพ่ที่บอกคุณแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคำตอบอยู่ที่ตรงนี้อาจจะตรงและไม่ตรงบ้างก็ขอให้ชมเพื่อความบันเทิง ขอให้ทุกท่านที่เลือกไพ่กองที่สามประสบความสำเร็จมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือแล้วก็ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยเหลือผู้คนต่อไปโชคดีและสวัสดีค่ะ